ได้ยิน
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวแดดนะผม
ไปเดินเข้าไป
เรามารีวิว <laughs> แดด แต่งสภาพสนามนะผมแต่ว่าไม่ใช่รถสนามนะยังเป็นรถแบบบ้านๆแต่แต่งทำสวยเฉย ไม่ทำไมอ่ะ
ตากล้องให้
ทำไมไม่ไง โอเคครับผมนี่เลยคันนี้นะครับ ก็ดูสภาพรวมๆก่อน ท้ายมีเนียม ยางเดิมท่อทำเองนะ
รถบ้านอย่างเดิม
รถบ้านยางเดิม โอเคครับนี่เจ้าของรถนะมาใกล้เจ้าของรถนะ มาให้สัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยว แต่งอะไรไปบ้างเจ้าของรถอ่ะ
ก็
เดี๋ยวแต่ก่อนมันเป็นยังไงแต่ก่อนอ่ะ
แล้วก่อนมันเป็นทรงแบบท้ายเดิมครับ
ไอเดิมมีรูปเดี๋ยวส่งรูปให้พี่หน่อยนะพี่เอาติดไว้ให้
ท้ายเดิม
เดี๋ยวขึ้นรูปให้
เดี๋ยวขึ้นรูปให้นี่
ตรงไหนตรงไหน
ตรง นี้ <laughs> แล้วเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนี่ยตั้งแต่ทำมาใหม่
ก็เปลี่ยนท้าย
ท้ายนี่เท่าไหร่กี่บาท
2,500ครับ
มีแค่ไหนแค่เนี้ยถึงเนี้ย
เนี่ยมีแค่นี้เนี่ยครับ
2,500
ใช่ครับ
มันเบาไหม
มันก็เบาดีครับพี่
เอาถอดลองถอดออกมายกหน่อยดูหน่อย <laughs> โชคของอะไรโชค
ยกหน้าเป็นในตอน
วันนี้ผมมีกล่องมาแนะนำนะผมเป็นกล่องพ่วงนะครับผมกล่องพ่วงของ DCK นะครับผมเป็นกล่องที่สามารถปลดรอบจูนหอบจูนยิงล็อกรอบออกตัวทำได้สำหรับรถหัวฉีดทุกรุ่นนะครับผมย้ำนะครับรถหัวฉีดนะครับทุกรุ่น1สูบ2สูบ3สูบ4สูบทำได้หมดนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับผม ก็ใครอยากรู้ราคาก็ไปถามเขาเอาได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีช่วงโปรโมชั่นกับไม่โปรโมชั่นนะครับผมแต่ถ้าช่วงไม่โปรโมชั่นราคาไม่เกิน 3,000 นะครับผม เป็นกล่องพ่วงนะครับทำได้หลายอย่างมาก ทำได้เยอะมากนะครับผมใครสนใจสามารถทักไปได้นะครับผมที่ DCK นะครับผมขอบคุณมากครับ
ในตอนเทียมแท้ๆ
เทียมแท้ๆ แล้วอาร์มล่ะ
RBST ครับ
BST ก็เท่าไหร่นะอาร์มโชคเท่าไหร่โชคเท่าไหร่
ไม่รู้มันติดคู่รถมาตอนที่ซื้อรถมา
อ๋อ อาร์มเท่าไหร่
ให้มา
อ๋อเขาให้มา มีอะไรอีกวะเนี่ย มี ดูข้างหน้าดูข้างหน้า ถังน้ำมัน
ก็ น้ำมันเนียม
กี่บาท
650
650ล้อล่ะล้อสวยว่ะ
แล้วก็เป็น ลอลซี่ธรรมดาโบชิเนี่ยครับ
อ๋อกี่บาทอะคู่กี่บาท
ถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณ1,500 1,600ได้
อ้าวอันนี้ซื้อ มือสองเหรอ
อันนี้แลกเข้ามา
อ๋อแรงเข้ามาแล้วดุมหน้าดุมหลัง
ดุมย่อหน้าหลัง
ซื้อมาเหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
มือสองมัน1,500ครับ
โอ้มือหนึ่งเท่าไหร่วะน่ะ
2,000 2,000ได้ถ้าหน้าหลังเลยอะ
ก็ จะทำอะไรอีกเพิ่มอีกไหมเนี่ยตอนเนี้ย
น่าจะยางสนามยางหลัง
ยางสนาม เครื่องเป็นไงเครื่องสเต็ปอะไร
59
59 59มีชักไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
เฮ้ยช่างใช้อยู่แล้วระดับนี้
วาวเบอร์อะไรวาว
วาวเบาเลย24 28
ไม่มีหรอก
งง ของรถงง ฟังเสียงดีกว่า โอ้ติดเครื่อง
มือหมุนอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
งานใหญ่แล้ว
เอาดูดิจะติดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
พักนั่ง ติดเดี๋ยวติด
เสียงท่อปลายปืน โคตรลั่น อ้าวเกียร์ไม่ว่าง อ้าวเกียร์ไม่ว่างแล้วแหละ เดิน เดิน เดินยัง แต่โวยไหม ออโต้ลูปโคตรหนา
ใช่เป็นพี่เลย
เหมือนรถที่บ้านเลย
นอน
มันนอนก้นไม่ค่อยได้ขี่อะไรอย่างนี้แหละ ก็แต่งไปหมดทั้งหมดประมาณเท่าไหร่เนี่ยรวมเครื่องด้วย ตั้งแต่แรกเลย
หมื่นกลางๆครับ
เหมือนกลางๆเครื่องทำไปกี่บาท
ประมาณ6,000ได้ครับ
เท่าไหร่วะ 6,000
5-6,000
ไอ้ถังน้ำมันมันใส่ตรงนี้ได้เนี่ยใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่มันทำมางั้นแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ
ดู
เนี่ยมันมีรูใส่หรือรูใส่เบาะ
แล้วตดไง
อ๋อ <laughs> ปุ๊บออกไป ตลกไอ้บ้า คาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยม
อ่า
ก็ประมาณนี้รถไม่ค่อยมีอะไรมาก ท่ออันนี้ทำเองเหรอท่อดู
ใช่
อ๋อ
ใช้งานขี่เล่น
ใช่งานขี่เล่นได้ด้วยเหรอ ระดับนี้ยังขี่เล่นได้ด้วยเหรอ ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากอยากจะลองขี่ก็โอ้โหสภาพไม่เอื้อเลยไม่อยากขี่ รถยังขี่ไม่ค่อยดีอะไร
ปั๊มปั๊มใช้งานไม่ได้
เบรกก็ไม่มี ตำรวจดูด้วยแถวเนี้ยไม่เอาดีกว่า โอเคครับผมถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซเจ้าของรถไว้ให้แล้วกัน ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากถ้ามีโอกาสได้มาลองขี่เดี๋ยวมาลองขี่ให้ดูแล้วกันนะผมฝาก
เจ้าของขายนะ
เท่าไหร่
ขายของอยู่
อ๋อขายของ
บ้านขายของบ้านขายของ
โอเคผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็ รถคันนี้ ดัง TikTok นะใครเคยเห็นเปล่าดัง TikTok นะเนี่ยรถคันนี้ ดังในติ๊ก
ไอ้ลูกอะไรวะน่ะ
ฮะ ลูก100 มิลนะ
ลูกโตลูกโต
คันนี้ดังใน TikTok นะใครเคยเห็นเปล่าใครเคยเห็นลองเม้นดูว่าเคยเห็นไหมโอเคผมไปละเจอกันคลิปหน้า